เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับใน bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ro-Piece นะครับคุณผู้ชมวู้ฮู้ปรบมือ <laughs> ดีใจอะไรขนาดนั้นนะครับก็วันนี้ผมจะมาสอน หาฮาคินะครับผมจะพาไปแนะนำสถานที่ที่เราจะซื้อฮาคิซื้อได้จากที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการที่จะได้มานะครับโอเคทั้ง ฮาคิก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3แบบนะคุณผู้ชมก็จะมีฮาคิเกาะฮาคิสังเกตการและก็ฮาคิราชันนะครับนะก็ฮาคิราชันในแบบนี้ก็ไม่ได้เทปทูเลยครับสามารถซื้อได้ด้วยเงินในเกมเลยแต่อาจจะแพงนิดนึงนะเขาบอกว่านิดนึงนะนิดเดียวเองโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าสถานที่นั้นมันอยู่ที่ไหนบ้างเอ้ยจะถือผลไม้ทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปที่แล้วรีวิวดาบโซโลไปใช่ไหมก็ <laughs> ผมลืมดูแต้มอ่ะผมลืมดู point นะก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะที่บอกกันแต่ว่าไม่ทันแล้วแหละนะ ผมลืมดู point ไงว่าผมไม่มี point แล้วผมเสือกไปอัพ <laughs> แก่แล้วนะครับอย่าถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมาเอ้ยอย่าว่าคนแก่นะครับผมแก่แล้วนะครับอย่าถือสากันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสถานที่ซื้อฮาคิกันเลยนะครับไป เอาละครับทุกคนก็ฮาคิอันแรกนะครับก็จะเป็นฮาคิเกาะนะครับฮาคิเกาะก็จะขาย ที่เกาะออเรนจ์ทาวน์นะครับออเรนจ์อีแลนด์นะครับก็อยู่ทางด้าน ขวาบนเลยนะครับใน map นะออเรนจ์ทาวน์เห็นไหมก็หรือว่าเกาะที่มีบอสบาร์กี้อะไรถ้าใครจำได้นะครับก็ให้เราเดินมานะครับมันก็จะมี NPC แอบอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมมาตอนแรกผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับก็ถ้าเรามาจากท่าเรือก็มาฝั่งด้านขวาผมตรงนี้นะก็จะมี NPC โง่ๆยืนอยู่ตัวนึงนะครับ <laughs> มาดูเลยครับเขาคือใครแต่หน้าตาเหมือนเลลี่สมัยหนุ่มๆเลลี่หนุ่มๆหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะใช่นะคุณผู้ชมนะดูจากหน้าตาแล้วมันอยู่กวนโอ้ยยังไงไม่รู้แต่ ไว้หนวดไว้เคราแล้วโอ้โห นะ <laughs> สกมกมากนะก็ฮาคิที่เราจะมาเรียนนะครับชื่อว่า
Armament Haki Teacher.
นะครับก็เป็นฮาคิเกาะนั่นเองนะหรือใครจะเรียกบุโซฮาคิก็ได้แต่ทำไมในนี้มัน อาราเมนล่ะเอ้ยอามาเมน อามาเมนใช่ไหมคุณผู้ชมลองไปพิมพ์ดูใน Google นะมันขึ้นเป็นฮาคิเกาะนั่นแหละ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันใครอธิบายได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยละกันว่าบุโซกับ อามาเมนเนี่ยมันอันเดียวกันใช่ไหมมันคำเดียวกัน มันก็คงอันเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าพอผมซื้อมาดูนะ เวลาเราใช้มันก็เป็นฮาคิเกาะนั่นแหละ <laughs> มันไม่มีอะไรแตกต่างอะไรตรงไหนนะครับแต่ที่รู้ๆก็คือมันสามารถเลือกจุดได้นะครับเวลาเราจะใช้ฮาคินะครับโอเคเดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนสุดท้ายเลยแล้วกันเดี๋ยวไปดูฮาคิต่อไปนะครับผมฮาคิสังเกตการณ์นะครับว่าซื้อที่ไหนไป แล้วครับคุณผู้ชมก็ฮาคิต่อมาจะเป็นฮาคิสังเกตการณ์นะครับ หรือว่าฮาคิที่เราเรียกกันติดปากฮาคิหลบหลีกก็แหละ <laughs> นะหรือฮาคิมองอนาคตฮาคิมองการไกลหรืออะไรนะที่เขาเรียกในสกายเปียที่ไอ้พวกชาวสวรรค์มันเรียกกันอะอะไรเลยไม่รู้นะแต่ว่าที่เรารู้ก็คือฮาคิสังเกตการณ์นะครับนะก็ขายที่เกาะอาลองปาร์คนะครับให้คุณผู้ชมมาที่อาลองปาร์คนะครับอาลองปาร์คก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ลงมาเลยนะครับจากออเรนจ์ทาวน์ก็เมื่อกี้นะครับราคาของฮาคิเกาะก็ลืมบอกไปนะครับ 800,000 นะครับส่วนที่นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็น 1,200,000 นะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับคุณผู้ชมก็แก้นะก่อนหน้านี้ผมมา 5,200,000 ผมนี่งงเลยครับตกใจกูคิดว่าเฮ้ยกูจะสมตังแค่ไหนวะเนี่ยถึงจะถึงนะครับ 5,200,000 แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะครับเหมือนว่าเขาจะตัวเลขบั๊กนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ 1,200,000 นะก็สามารถซื้อได้นะครับสำหรับ
Observation Haki Teacher.
นะครับก็ทำการซื้อมาครับ ปิ้งอันนี้ก็จะเป็นฮาคิสังเกตการณ์นะครับตามนี้เลยนะก็บท skill ก็จะมีตามที่บอกเดี๋ยวมารีวิวกันตอนจบเหมือนเดิมโอเคครับเดี๋ยวต่อไปฮาคิราชันนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าซื้อที่ไหนนะ โอเคไป
<laughs> สวัสดี ฉันคือไดโนเสาร์ฉันหายสาบสูญไปเมื่อหลายร้อยล้านปีที่แล้วจนถูกอุกกาบาตหล่นลงมาแล้วตายห่าหมดทั้งยกฟองเลยสูญพันธุ์จบ <laughs> โอเคไม่จบก็
<laughs> โอเคคุณผู้ชมก็ นะตอนนี้ก็เป็นฮาคิอันสุดท้ายแล้วนั่นก็คือฮาคิราชันนั่นเองก็คุณผู้ชมคงจะรู้นะครับว่าเกาะนี้คือเกาะอะไรเมื่อเห็นไดโนเสาร์แล้วนะครับก็เป็นเกาะที่อะไรเขาเรียกเกาะที่ลูฟี่ไปฝึก2ปีอะคุณผู้ชมเกาะที่ลูฟี่ไปฝึกฮาคิ มาทั้งหมด2ปีแล้วคนที่ฝึกให้ลูฟี่นั่นก็คือเรลี่นะคุณผู้ชมนะก็ตอนนี้เราจะมาเอาฮาคิราชันที่เรลี่กันนะครับ นะเดี๋ยวเราเดินทางไปหาเรลี่เลย เรลี่อยู่ไหนเพื่อน เรลี่ กูกลัวไดโนเสาร์เดี๋ยวมันจะกินกู เดี๋ยวมันจะแดกกูไม่เหลือซากโอเคครับเลยเรลี่แล้วครับเรลี่อยู่ข้างบนนะครับแหม่ ขึ้นไปแอบอยู่ข้างบนก็เกาะนี้นะครับเขาพยายามจะออกแบบให้เหมือนกับเกาะอะไรมันชื่อเกาะอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวผมขออ่านชื่อแป๊บ ลูซูไคเนียใช่ไหมลูซูไคอีน่าหรือ ลูซูไคน่าอะไรสักอย่างนี่แหละก็จะอ่านผิดขอไปด้วยนะก็เป็นเกาะ ที่ลูฟี่หายไป2ปีนะครับไปฝึกกับเลลี่มานะครับ ก็ตอนนี้ได้เรียนรู้อะไรมาหลายอย่างเลยจากเลลี่เลลี่ก็เป็นแบบเป็นอาจารย์ชั้นยอดของลูฟี่เลยนะครับก็ดูทรงผมพี่แกซะก่อนครับตอนนี้เหมือนว่าจะ แก่ๆนิดนึงนะ <laughs> ต่างกับไอ้เกาะแรกที่เราไปซื้อนะครับ <laughs> มันหัวดำไง มันแต่งเหมือนกันเลยไอ้นู้นน่าจะเป็นเลลี่ตอนหนุ่มนะครับตอนนี้ก็เป็นราชันไปแล้วนะครับแก่งำเหงือกโอเคครับก็ราคานะครับอยู่ที่3ล้านบาทนะครับผมก็จะทำการซื้อมานะครับ ก็ชื่อว่า ควันคอลเลอร์ฮาคิทีเชอร์ นะครับโอเค ได้แล้วครับฮาคิราชัน นี่ฮาคิราชันก็ไม่มีอะไรครับผมเดี๋ยวรอรีวิวกันตอนท้ายคลิปไปดูกันเลยแล้วกันนะไป โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันที่ฮาคิแรกกันก่อนเลยนะครับก็เป็นฮาคิเกาะนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะบุโซฮาคิหรือไม่ก็อามาเมน <laughs> อามาเมนฮาคิใช่ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฮาคินี้นะครับมันทำงานยังไงบ้างนะก็เวลาคุณกดคลิกไปที่ฮาคิแล้วนะครับมันก็จะขึ้นคล้ายๆว่าเป็นเขาเรียกอะไร <laughs> เป็นผังตัวละครเป็นโมเดลตัวละครของเราขึ้นมานะครับนะเป็นโมเดลจำลองก็ให้เราเลือกจุดที่เราจะเคลือบฮาคิได้เลยนะครับเหมือนคุณอยากเคลือบที่มือใช่ไหมก็กดไปครับที่มือ มันก็จะทำการเคลือบให้นะครับทั้งสองข้างเลยกดปิดก็กดที่เดิมครับผม เห็นไหมวืบเห็นไหมมันก็จะทำการเคลือบฮาคิเฉพาะมือส่วนถ้าเราจะเคลือบแขนด้วยล่ะ ฟืบมันก็จะเคลือบแขนตามไป แล้วถามว่าถ้าเกิดจะเคลือบแขนอย่างเดียวไม่เคลือบมือล่ะ ได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับผมเห็นไหมเคลือบแค่แขนนะครับนะล่ะเดี๋ยวมาเคลือบส่วนตัวกันบ้างนะครับฟืบนะเห็นไหมก็จะเคลือบตัวแล้วก็หน้าดำด้วยนะครับเคลือบหน้าด้วย <laughs> ส่วนตัวก็คือตั้งแต่ส่วนท้องขึ้นไปจนถึงหัวเลยนะครับนะเคลือบหน้ากันเลยทีเดียวนะครับก็ตอนเราเคลือบฮาคิค่า power มันก็จะลดลงเรื่อยๆด้วยนะครับเหมือนว่าจะลดทีละ20เดี๋ยวลองเคลือบไปให้เยอะกว่าเดิมดิ มันก็จะลดทีละ20เหมือนเดิมแต่ว่ามันจะไวขึ้นนะครับดูนะคุณผู้ชมดูตอนที่มันลดเห็นไหมไวมากครับยิ่งเคลือบเยอะก็ยิ่งมากประสบการณ์นะครับ <laughs> ยิ่งใช้เยอะเห็นไหมโอ้โหลดรัวๆครับลดรัวๆเลยครับโอ้โหครับ เคลือบเท้าก็ได้นะครับ ฟืบเห็นไหมอันนี้ก็คือเคลือบทั้งตัวนะครับดำปิดปีเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวถอดออกก่อนpower ก็จะไม่ใช้นะครับพอเราถอดออกหมดนะครับลองเคลือบเท้าอย่างเดียวดู ฟืบฟืบนะครับเห็นไหมก็ใช้หน่วยเดียวนะครับไม่เร็วมากนะครับถามว่าจุดนี้คือจุดอะไรจุดตรงนี้นะครับคือการเคลือบอาวุธนะครับเราสามารถเคลือบฮาคิที่อาวุธของเราได้นะครับ อันนี้คือมันเคลือบแล้วนะแต่ว่าเราไม่ได้ถืออาวุธอะไรมันก็เลยไม่เคลือบให้นะครับเดี๋ยวผมลองเรียกดาบออกมาดูนะครับ เอาเป็น3ดาบเลยแล้วกัน ออกมาเลยครับ3ดาบ1 2 3วิชา3ดาบโซโลนะครับก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วใครยังไม่ได้ดูนะครับซื้อที่ไหนก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับนะเข้าไปดูกันเลยนะครับแล้วก็ฝาก Subscribe ด้วย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อสำหรับฮาคิเกาะนะครับ เมื่อกี้เคลือบดาบใช่ไหมกดอันนี้ครับผม ฟืบเคลือบแล้วนะเดี๋ยวผมลองใช้ดาบดูฟืบเห็นไหมมันก็ทำการเคลือบดาบทำไมเคลือบอันเดียววะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเปิดใหม่ ฟืบเคลือบอันเดียวผู้ชม เราถืออันนี้แล้วมันก็ทำการเคลือบอันนี้ ถืออันนี้ก็เคลือบอันนี้แล้วไหนล่ะ เหมือนจะให้เห็นตอนที่เราเอาออกมาถือนะครับตอนที่เราเอาออกมาฟันนะครับก็จะเห็นนะ <laughs> ตอนแบบนี้มันเคลือบแล้วมันก็กลับเป็นสีเดิมเห็นไหม เห็นไหมพอฟันแล้วไอออร่ามันก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับ เป็นออร่าของฮาคินะ เหมือนประมาณว่าใส่จิตสังหารไปด้วยประมาณนั้นเลยนะครับนะเป็นสีม่วงๆเหมือนที่โซโลใช้กับไอชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะพิก้าใช่ไหมที่เดโรซ่า นี่ครับพอผมปิดฮาคินะครับไอแสงไอพวกออร่าอะไรพวกเนี้ย ขึ้นดาบมันจะกลายเป็นสีธรรมดานะครับเป็นสีขาวเห็นไหม พอเปิดฮาคิแล้วก็จะรู้เลยว่าเรากำลังเปิดอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเปิดทั้งตัวดูนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้เปิดทั้งตัวแล้วนะก็คุณผู้ชมดูให้ดีนะค่า power ลดลงรัวๆครับดูเลขนะดูเลขนะ ถ้าดูหลอดก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันลดแบบปุ๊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 บตอนนี้คือ นะเคลือบฮาคิทั้งหมดแล้ว ดาบของเราทำไมมันเคลือบดาบเดียววะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเคลือบดาบเดียวน่าจะ ยังแก้ไขไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวลองตีอาไคนุดูนะครับตีเข้าไหม ตีเข้านะครับบอกไว้ก่อนว่าอาไคนุมันเป็นสายโลเกียนะครับแต่ที่มันเห็นว่า damage น้อยนะเพราะว่าผมไม่ได้อัพเลยนะครับ <laughs> นะก็คลิปที่แล้วที่อัพไม่ได้ก็คือ0 <laughs> 0 point นั่นเองตอนนี้ก็0 point นะครับ <laughs> เดี๋ยวหน้าแตกไอ้กูนะนี่ครับเอาเป็นว่าเราตีอาไคนุเข้าแล้วนะครับตอนนี้นะตีสายโลเกียเข้า เดี๋ยวลองปิดดูนะครับว่าตีเข้าไหม เดี๋ยวลองตีธรรมดากันดูนะว่าตี เจ้าพลเอกอาคาอินุเข้าหรือเปล่าปิดดาบแล้วยังปิดแล้วโอเค เดี๋ยวใช้เป็นการตีธรรมดานะผู้ชม แต่ไม่ถือดาบตีธรรมดาดิ อ๋อตีธรรมดาก็เข้านี่วะ เก็บดาบก่อนแล้วกันเดี๋ยวเก็บดาบ เหมือนว่ามันถือดาบแล้วมันจะ เอากระบองไปฟาดไล่ตีหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะ ผมว่ามันจะตีเข้าอยู่แล้วแหละ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ย 3,000 กว่าเลยเหรอ เหมือนจะใช้พลังของผลฟีนิกซ์หรือเปล่าไม่ใช่นะถ้าผลฟีนิกซ์ผมต้องถือก่อนนะครับแล้วมันก็จะต่อยออกเป็นไฟฟีนิกซ์เห็นไหมอันนี้ต่อยธรรมดาก็สายโลเกียใน map นี้อาจจะตีเข้านะครับแต่ถ้าลองไปตีเพื่อน ถ้าตีเพื่อนอ่ะมันไม่เข้าใช่ถ้าตีเพื่อนไม่เข้าแต่ถ้าตีพวก monster บอสอะไรพวกนี้มันก็จะตีเข้านะครับ ก็การใช้ฮาคิแล้วก็จะเป็นการเพิ่ม damage ไป200นะครับ อันนี้ก็ไปดูในรายละเอียดใน Discord มา ส่วน เปลี่ยนแปลงหรือยังอันนี้ยังไม่แน่ใจนะผมยังไม่ได้เข้าไปดูล่าสุดนะ อาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับอาจจะมากกว่า200นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเพิ่ม damage แน่นอนครับผมนะสำหรับฮาคิของ map นี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูการรีวิวฮาคิต่อไปกันเลยนะผมฮาคิสังเกตการไป โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งาน ฮาคิสังเกตการกันนะครับหรือว่าฮาคิหลบหลีกนั่นเองนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะก็ฮาคิสังเกตการอุ้ยเดี๋ยวตาย <laughs> ก็ฮาคิสังเกตการณ์ก็จะมีด้วยกัน2 skill นะครับ ก็จะมี skill แรกนั่นก็คือ skill เป็นรูปดวงตาเห็นไหมคุณผู้ชม skill ดวงตาเนี่ยคงจะเดาออกใช่ไหมว่าเป็นอะไร ก็จะเป็นการใช้ตาเบิ่งมองนั่นเอง <laughs> หรือว่าใช้เขาเรียกว่าฮาคิสังเกตการณ์นะครับ เดี๋ยวผมลองกดได้ดูก็เมื่อกี้นะครับเราต้องอัพค่าไปให้ถึงก่อนนะครับถึงจะได้มานะครับ ก็ตอนนี้ผมอัพไป stat นะครับ อยู่ที่ 525 แล้วนะคุณผู้ชมนะก็ได้2 skill เลยนะ เพราะว่า skill อันสุดท้ายเนี่ยมันใช้ 500 นะครับนะอันแรกเป็นการสังเกตอันที่2เป็นการหลบหลีกนะครับเดี๋ยวผมใช้อันแรกให้ดูก่อนแล้วกัน นี่ครับผู้ชมใช้ได้แล้วเห็นไหมคุณผู้ชมดูที่ตัวของเพื่อนนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นกรอบ สีน้ำเงินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมลองไปหลังกำแพงดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเรามองเห็นเขาเห็นไหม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 คุณผู้ชมเห็นเขาเดินไหมอันนี้เหมือนกับโปรมองเลยนะ <laughs> โคตรโกงอ่ะแบบเราไปหลบเพื่อนใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปโจมตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บน่เป็นการ combo ซะอีกเลยครับอันนี้ก็เป็นส่วนของฮาคิสังเกตนะครับโอเคมาดูกันที่ฟังก์ชันต่อมานะครับฟังก์ชันต่อมาก็เรียกว่า ฮาคิหลบหลีกนะคุณผู้ชมหรือว่าการ หลบนั่นแหละการมองอนาคตแล้วหลบ ตอนนี้ก็คือเมื่อกี้ผมให้เพื่อนมาตีผมนะ ปรากฏว่ามันตีไม่ได้ครับผมนะมันตีไม่ได้เพราะว่าเป็นเพราะผลของฮาคิ เอ้ยเป็นเพราะผลของการกินผลฟีนิกซ์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะค่าพลังเราต่างกันเกินไปนะครับเหมือนเนี้ยอาจจะเกี่ยวกันได้นะเพราะว่ายิ่งค่าอันเนี้ยค่าฮาคิสังเกตการเราเยอะกว่าศัตรูนะครับทำอะไรศัตรูได้มากขึ้นอ่ะนะยิ่งใครค่าน้อยกว่าก็จะอ่อนแอกว่าอะไรประมาณนั้นอันนี้คือการคาดเดาของผมนะเพราะว่ามันบั๊กไงเมื่อกี้ โอเคผู้ชมเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะเพราะว่าเพื่อนตีผมไม่ได้เดี๋ยวผมจะตีเพื่อนให้ดูนะครับมันจะหลบแบบฟุบฟับฟุบฟับเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคเอ้ยอย่ายิงนกหู <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นไหม เอ้าตาย เดินต่อยตายเดี๋ยวผมจะลองต่อยเพื่อนให้ดูใหม่นะมันก็จะทำการหลบแบบนี้เลยแบบ The Matrix นะครับ อ๋อต้องปิดก่อนนะครับต้องกดปิดไอเทมของเราก่อนถึงจะต่อยได้ <laughs> นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม ตอนเราหลบก็จะเหมือนว่ามีอะไรขึ้นอยู่ที่มือเราด้วยนะครับ นะมันจะขึ้นเป็นประมาณว่าเป็นจุดอ่อนหรือว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นส่วนที่เราต่อยไปแล้วมันไม่โดนศัตรู อะไรประมาณนั้น ใช่หรือเปล่าวะ เหมือนเป็นเอฟเฟกต์ที่ขึ้นแล้วก็ศัตรูรู้ว่าศัตรูรู้ว่าเรากำลังจะใช้มือไหนโจมตีต่อไปเห็นไหมผมต่อยมือขวาแล้วมือซ้ายมันขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็ต่อยมืออ้าวมือขวาดีกว่า <laughs> มือขวารัวๆกูเดาทางไม่ถูกแล้วเนี่ย แต่ที่รู้ๆก็คือมันจะหลบแบบนี้นะครับ วิธีการเปิดใช้งานเนี่ยก็คือนะเมื่อกี้กด R ไปทีนึงนะครับ มันก็จะขึ้นว่า Sight On ใช่ไหม Sight On นี่ก็คือคนเปิดโหมดการมองแล้วนะครับ กดอีกทีนึงก็จะเป็นการปิดนะครับ Off นั่นเองนะ ส่วนฮาคิหลบก็เหมือนกันนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมี2อันนะเปิดปิดเนี่ย on off เห็นไหมทีนี้ฮาคิหลบ on off นะครับ ก็กดตามไปได้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้อัพจนตันเลยก็ได้นะครับ ก็ค่าแม็กของมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,500 นะครับสำหรับฮาคิสังเกตการนะ ส่วนฮาคิเกาะเมื่อกี้ก็ 1,000 นะครับอัพไปได้เลยนะแป๊บเดียวเองนิดเดียวนะครับเดี๋ยวอัพไปให้ตันเลยดีกว่า ได้รู้กันไปเลยนะครับนะโอเค เดี๋ยวไปรีวิวฮาคิต่อไปกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับนะสำหรับฮาคิสังเกตการก็ประมาณนี้ ต่อมาฮาคิราชันครับผม โอเคครับคุณผู้ชมก็ต่อมานะครับเป็นฮาคิราชันนะครับ ก็ฮาคิราชันกดมาเลยครับผมนะก็ไม่มี skill อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่คุณกดคลิกครั้งเดียวนะครับมันก็จะทำการใช้ฮาคิราชันใส่ศัตรูก็ตอนใช้เนี่ยเราจะทำการ stun ศัตรูนะครับศัตรูที่เป็นคนนะครับ รู้สึกว่า monster มันจะโดนแค่ damage นะครับ ก็จะมีทั้ง damage และก็สถานะ stun นะครับ ให้กับเพื่อนในระยะใกล้ๆนะครับ ดูนะปิ้งนี่เห็นไหมฮาคิราชัน เพื่อนก็จะมึนงงมึนเวียนศีรษะ เป็นไข้ตัวร้อน <laughs> น้ำมูกไหล กระโดดได้แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ เห็นไหมดาวยังขึ้นโอ้ดาวขึ้นนานเลยนะเนี่ยโอเคครับหายเรียบร้อยแล้ว ก็ cooldown น่าจะประมาณสัก1 นาทีนะครับคุณผู้ชมนะก็เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าผมรอแล้วเนี่ยมันนานมากครับกว่าจะกดได้ครั้งนะ เดี๋ยวไปดูกันอีกรอบแล้วกันนะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาใช้อีกรอบนะครับผมก็จะลองมาใช้กับอาคาอินุดูนะครับอาคาอินุแล้วก็เพื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะโดนเหมือนกันไหมนะ ปั๊บอาคาอินุก็โดน damage ส่วนเพื่อนของเราก็เอาเฮ้ย เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่หลับวะ เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่หลับอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะเขาเคลือบฮาคิหรือเปล่าอันนี้น่าจะใช่นะครับโอเคส่วนค่า power ที่ใช้ก็คือเราจะใช้ไปหมดทั้งหลอดเลยนะผู้ชมนะ ก็ใช้เยอะมาก ไม่หลับครับผม โอเค เดี๋ยวดูอีกรอบแล้วกันเมื่อกี้เหมือนว่าเพื่อนจะเปิดฮาคินะครับ นี่โดนเข้าไปครับคุณผู้ชมเห็นไหมตอนนี้นะครับเพื่อนไม่ได้ใช้ฮาคินะครับเหมือนว่าจะหลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วิธีการป้องกันนะครับคิดว่าน่าจะใช้ฮาคิแบบเต็มตัวมั้งถึงจะป้องกันได้อันนี้ก็ต้องไปลองกันดูเลยครับผมว่าใช่แหละนะ <laughs> ก็ถ้าเกิดสู้กับเพื่อนแล้วเจออะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เปิดฮาคิไว้ก่อนครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะก็ใช้ค่า power เต็มหลอดเลยนะครับสำหรับฮาคิราชัน โอเคครับนะก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะสำหรับการรีวิวฮาคินะก็จะเกิดคลิปนี้นะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมนะครับหรือว่าคุณผู้ชมชอบนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้ว ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับมีอะไรมาสอนหรือมีผลปีศาจอะไรจะมารีวิวอีกนะครับก็นะจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสุดท้ายนี้ก็พระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับนะแล้วเจอกันบาย มาอีกสักรอบนะครับฮาคิราชัน
ฮาคิเนี่ยบอกไว้เลยว่ามันมีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมีได้นะ เพราะว่าฉันคือชายที่จะเป็นราชา โจรสลัด
เป็นไงมึนไปดิมึนไปดิพวกนายอะไอ้ไม่คนนี้ไม่มึนวะ